สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับโอ้โหวันนี้ เป็นการไลฟ์สดช่อง ต้าวลูกตาล Channel ซึ่งเป็นช่องของลูกสาว ของคำมอสพรคุณเดชและก็คุณเตยนะครับเป็นการไลฟ์สดได้ครั้งแรก นะวันนี้สุดปังสุดเฮงครับ FC จาก
ทุกบ้านฮัก
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ FC จาก
บ้านฮักทุกบ้าน
บ้านฮักทุกๆบ้านฮักวันนี้เข้าชมกว่า1,000 คนแล้วครับพี่น้องครับถือว่า ไลฟ์สดครั้งแรกนี่เฮงปังมากเลยครับนะครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับนี่คือความมหัศจรรย์ของ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับที่มีอะไรก็จะช่วยเหลือกัน นะครับเนี่ยและณขณะนี้คุณเตยก็ได้ทำการชงนะครับกาแฟ นะฮะ เพื่อ ส่งให้กับ
จ้ะส่งต่อ
ลูกค้าส่งต่อตามจิตศรัทธาตามแรงศรัทธาของพี่น้อง FC ที่โอนคะแนนมาให้นะครับนะถือว่าเป็นการช่วยเหลือกันเป็นการค้าขายขายแบบออนไลน์จริงครับพี่น้องครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็น่าอัศจรรย์ครับ300แก้ววันนี้ก็ นะครับณขณะนี้ก็น่าจะใกล้ๆกับ100แก้วแล้วครับตอนนี้ นะฮะแต่ที่อัศจรรย์กว่านั้นก็มีผู้ที่นะครับ ให้รางวัลให้มาลัยมาเพื่อซื้อกระท่อมครับ ไว้ให้พี่น้อง FC มานั่งแล้วก็แขกเหรื่อที่จะผ่านไปผ่านมาครับตอนนี้ 1,400 คะแนนแล้วนะครับผมโอ้นี่คือสุดยอดมาก
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
คุณเตยรู้สึกจังได
ดีใจ
ฮะ
ดีใจค่ะดีใจค่ะดีใจแห้ง เดี๋ยวจ้ะดีใจหลายบ่คิดว่าเพิ่นสิแบบสนับสนุนเราน่ะค่ะ
เนาะ
ตั้งแต่กาแฟก็พอแห้งแล้วจ้ะเพิ่นสนับสนุนกระท่อมมาอีกโอ๊ย
ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
จ้ะ
โอ้ แล้ววันที่พี่น้อง FC บอกว่า ให้ไปถ่ายรูปกับน้องอิงเนี่ย ถ้ามีโอกาสจะไปวะ
ไปค่ะไปค่ะถ้ามีโอกาสไปจ้ะ ถ้ามีโอกาสไปไปจ้ะ
ช่วงนี้ก็ปิดเทอมแล้วเนาะ
จ้ะปิดเทอมน้องไอ้ลูกตาลไปได้จ้ะ
ครับ ไปรถนาชู่นี่แหละ
เพราะว่าถ้าไปไปยามมื้อแลงได้อยู่จ้ะเพราะว่ายามมื้อเช้าหนูต้องขายของก่อนเดะ หนูต้องหาเงินซื้อขนมให้ลูกหนูก่อน <laughs> ยามมื้อเช้าหนูขายของก่อน
ก็นั่นแหละย้ำเว้นออกมาขายของที่แหละ ตอนแรกก็ไป นะ
ถ้าไปไปยามมื้อแลงเอาจ้ะเอา
นาชูก็ที่ชวนนั่น ซุมแม่เฒ่าไปน้ำ
จ้ะ
ไปเป็นหมู่กัน
ยกล้อพอบ่จ้ะส่ำนี้ใส่นมหลายอีกกว่านี้บ่มักหลายบ่ค่ะ กาแฟกับนม เด้งๆค่ะ
ไลฟ์สดไปด้วยครับพี่น้องครับ
ค่ะ อันนี้โอเลี้ยงยกล้อด้วยจ้ะ
โอ้คนเข้ามาชมพันกว่าครับพี่น้อง
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
โอ้โห พันกว่าคนครับ
ไลฟ์แรกหนู ช่องหนูด้วย <laughs> ช่องต้าลูกตาล
1,000โอ้พันกว่าครับ
ขอบพระคุณค่ะ
1,100แล้วยังจะไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเพิ่งขึ้นไลฟ์
โอ้ย พันกว่า
ใช่พันกว่าแล้วนะไง
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
แค่ครึ่งชั่วโมงเองโอ้โหสุดยอดเลยฮะ นี่ครับ
อ่า เอาเลี้ยงพ่อบ่เนี่ยเอายกล้อยกหลายปานใดมัก มักหน่อยมักหลายบอกได้เด้อจ้ะ สำหรับผู้เพิ่นกินผู้ลางคนว่าใส่นมหลายๆอย่างเงี้ยค่ะ หนูใส่ให้หลายโหดนม
เมื่อเช้านี้ก็ส่งไปถวายพระแล้วเนาะ
ไปสองชุดแล้วค่ะส่งไปสองรอบค่ะสองรอบแล้วก็
คลิปถวายพระเดี๋ยวลงในช่องลูกตาล
อ๋อคลิปถวายพระลงในช่องของน้องลูกตาลด้วยจ้ะ
ไปส่งมาแล้วใช่ไหม
ครับผม
ส่งมาแล้ว
อ๋อ ก็ทำเป็นคลิปใช่ไหม
ครับทำเป็นคลิป
วิดีโอที่ว่าได้ไปส่งเนาะ
ครับ ครับ
จะชงในช่องของลูกตาลเนาะต้าลูกตาล
ครับ ครับ
แล้วก็มีทั้งหมี่พร้อมจ้ะ
<coughs> เมื่อกี้ก็มีมาเนาะ
จ้ะมีค่ะ
สาวแดง
สาวแดงครั้งแรก
สาวโสดลูกสอง
คนแรกที่มาแต่เช้าก็
คุณอะไรนะ
ปุ้ยค่ะ
คุณปุ้ย
จ้ะเพิ่นมา ตามสาย
อืม
ได้ยินว่า FC เพิ่น ใจดีเพิ่นก็เลยโอ้ มาเอาบุญเอานั่นนำ ตำบักโคบักให้ลนละเพิ่นว่า
อืม
FC ก็อิ่มไปนำ อิ่มบุญผู้รับเพิ่นก็อิ่มใจอิ่มบุญไปนำกันจ้ะ อิ่มทั้งผู้ให้และผู้รับจ้ะขอบพระคุณหลายๆค่ะ
อืม ไลฟ์สดได้ครั้งแรกก็คนเข้ามาชมพันกว่าเลยเนาะ ตอนนี้พันเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะ
ขอบพระคุณค่ะ 1,192 ท่านค่ะ
โอ้โหยังจะไปอีกอันนี้เพิ่งเริ่มเอง
ขอบพระคุณค่ะ
เผลอๆถึง 2,000 น่ะ
โอ้ย ดีใจแห้ง <laughs>
อย่างนี้แหละทุกวัน <coughs> จะมีอย่างนี้ทุกวัน อย่าถิ่มอย่าป่านะชูเด้อ
บ่พ่อทีมจ้ะมีแต่นาชูสิปะหนู
ว้ายป่าจังใด
เตรียมส่งอีกรอบนะคะเตรียมส่งอีกรอบจ้า
ดูแลกันละ
ให้พี่มิวเขา
ให้ผู้ใดไปส่งล่ะ
พี่มิวจ้ะเขากินไอ้ข้าวกินอะไรอยู่
อืม
กินข้าวกินอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาไปส่งจ้ะ อันนี้อีกรอบนึงค่ะ
ปาดบ่ได้เซาเลยเนาะตั้งแต่เปิดร้าน
ก็มีนาชูเนาะนาชูซอยหนูเนาะ นาชูซอยเด้ สี่กับหกนี่แก้ว
จะแก้วอยู่หั่น
อันนี้1 2 3 7 7 8 9 10 11 11แก้วจ้ะ
เด้
อันนี้11แก้ว
ปาด อันนี้ส่งไปแล้วก็20-30แก้วมั้งน่ะ
สามสามส่งไปแล้วน่าจะ30แล้วนะคะตั้งแต่มื้อเช้ามา30กว่าแล้วค่ะ
อืม อืม
มันมี25แก้วเอ้ย20แก้วเหลืออีก9โอเค เหลืออีก9เอาอะไรดี เอาโซดาดีกว่า
เป็นน้ำดื่มป่ะ
จ้ะเอาเป็นโซดาดีกว่าช่วงกลางวัน ถ้ากินพวกของที่แบบว่าเป็นนมหลายมันจะหนัก
อืม
จ้ะ เอาเป็นกินแบบ อิตาเลียนโซดาดีกว่า
อ๋อพวก
กันไป
อิตาเลียนโซดา
จ้ะพวกนี้จะกินถ้าเขากินยามมื้อเว็นนี่จะบ่หนักท้องเขาได้จ้ะจะสบายบ่คือกินนมถ้ากินประเภทนมนี่
อืม
ข้าวเดียวก็ง่วง ข้าวเดียวก็อืด
อืม
ตามความรู้สึกหนูนะแต่คนอื่นหนูบ่รู้ดอก
อืม ครับ เท่าใดแล้วคนเบิ่ง
1,098ลดลงมาเมื่อกี้จ้ะ
อ๋อไม่เป็นไร
จ้ะ
ก็
เอาส้มโซดา
เข้าเข้าออกออกนะ
จ้าขอบพระคุณค่ะอ่านคอมเมนต์ด้วยมีคนจะให้คะแนน ขอบพระคุณค่ะอ่าน คุณเตย
มีคนให้คะแนน
จอยแต่งงานเนี่ยโอ้คืออยากจอยแต่ไงจะให้เขาสิจอยให้ ขอบพระคุณค่ะ เขียนมาบ่อยๆเพิ่นสิอ่านเองเธอเอง นะชูครับได้บุญมากครับขอบพระคุณค่ะปักหมุ
ขอบคุณครับ
ดบอกน้ำสุกเอียงนะ โอ้ยหนูอ่านบ่ทัน <laughs>
ไหลลึดลึดลึด
กลับไทยปีนี้ล่ะค่ะสิ บ่รู้ว่าเดือนใด สิไปสวัสดีคุณชู และครอบครัวคุณเตยจ้ะยินดีต้อนรับจ้าต้องมีคนอ่าน สักคนนะครับ อ๋อจ้าจ้ะ จะปรับปรุงจ้ะจะปรับปรุงจะพัฒนาเนาะจ้ะเนาะ บอกมาได้จ้ะบอกมาได้ว่าอันไหนควรเฮ็ดบ่ควรเฮ็ดเนาะจ้ะบางครั้งหนูก็บ่รู้คือกันว่าต้องเฮ็ดจั่งใดจ้ะ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ อะไรอีก มีคนช่วยอ่านคอมเมนต์นะชู คุณหนูเพียรถามเรื่องชื่อบัญชี
อ๋ออยู่ข้างบนนะ
ปักหมุดข้างบนไว้แล้วจ้าอยู่ข้างบนเลยค่ะ เลขบัญชีใส่นามสกุลด้วยนะคะนามสกุลชัยราชค่ะ ถ้าประเภทโซดาหนูจะชงในแก้วอันนี้เลยจ้ะหนูจะบ่ชงในแก้วแก้วร้อนเลยจ้ะ เพราะว่ามันเป็น เขาชงเย็นเนาะค่ะชงแค่น้ำโซดาซื่อๆ แต่มันก็อยู่แล้วแต่ร้านบางร้านเพิ่นก็บ่เฮ็ดคือกันกับหนู สู้ๆนะคะคุณเตยเป็นกำลังใจขอบพระคุณค่ะ
คุณเตยขอบคุณ FC ในช่องน้าชูหน่อย
ขอบพระคุณ FC นะคะ
ทางนี้
อ๋อ เดี๋ยวค่ะสักครู่นะคะมาโชว์แป๊บนึงนะมาโชว์ อ๋อช่องนี้ ขอบพระคุณ FC จากช่องนะชู Channel ด้วยจ้าที่ สนับสนุนแล้วก็ ให้การต้อนรับหนู อะไรอะหนูดีใจไหม <laughs> ขอบคุณ
ขอบคุณ ขอบคุณ FC
FC
น้อง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิง ขอบคุณFC ศิลปินทุกๆท่าน และก็จาก FC ช่องยูทูบเบอร์จากทุกๆช่องนะคะโดยเฉพาะขอบคุณบอสโจซ้อนุช ที่เป็นผู้ให้โอกาสให้ FC น้อง สาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้เข้ามาให้ความเมตตากับครอบครัวของหนูแล้วก็ขอบคุณ FC เสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพร จากทุกๆท่านค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานร่ำรวยทุกๆคนนะจ้ะขอบพระคุณค่ะ